ปีนี้เป็นปีแห่งละครตบจูบอืม
ก็ก็คงจริงนะคะสำหรับปีนี้ที่เป็นปีของละครแนวตบจูบนะคะก็แอฟคิดว่าเป็นเป็นเสน่ห์ของละครแบบไทยๆอะนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นลักษณะพ่อแง่แม่งอนแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองอะค่ะก็คิดว่ายังเป็นสไตล์ที่ที่คนดูชอบอะนะคะแล้วก็มีออกมาหลายเรื่องมากเลยโดยเฉพาะอ่าเรื่องที่แอฟเล่นเองค่ะจำเลยรักนะคะก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากเลยนะคะก็ทีมงานทุกคนก็ดีใจที่เรื่องจำเลยรักประสบความสำเร็จค่ะ
อ่ะ feedback ตั้งแต่จำเลยรักถึงใจร้าวอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้
เอ่อ feedback ตั้งแต่จำเลยรักถึงใจร้าวนะคะก็ได้รับการตอบรับดีมากนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นคนละแนวกันเพราะว่าจำเลยรักนี่คือคนคนจะลุ้นลุ้นแบบว่าอยากให้สู้กับพระเอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าใจร้าวเนี่ย
ใครเปิดแฟลช
คือจะเป็นเรื่องของความซาบซึ้งทางด้านความรักความความเศร้าอะไรอย่างงี้มากกว่าก็คนละสไตล์กันนะคะแต่ว่าก็ดีใจค่ะมันรู้สึกชื่นใจอะค่ะเวลาเล่นละครแล้วแล้วมีคนอยากติดตามตอนต่อไปมีคนไปไหนก็เจอแต่คนถามว่าอุ๊ยตอนต่อไปจะเป็นยังไงเรื่องราวจะจบยังไงอะไรเงี้ยค่ะมีคนลุ้นตามไปด้วยแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานค่ะ
รบกวนเปิดแฟลชด้วยค่ะ
อ่าท้ายสุดแล้วอวยพรปีใหม่สำหรับชาวราตรีสโมสรอยากจะฝากอะไรหรืออวยพรยังไงบ้างนะ
ค่ะสำหรับเอ่อปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะแอฟก็ขอให้แฟนๆรายการราตรีสโมสรนะคะรวมทั้งทีมงานทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ